สวัสดีค่ะ ตอนนี้ขวัญอยู่กับรถยนต์ Honda Jazz นะคะ ซึ่ง Jazz คันนี้เป็น Jazz S CVT ตัวเริ่มต้นนะคะ ราคา 594,000 บาท เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นคันสุดท้ายแล้วนะ วันที่ 31 เดือนนี้นะคะ เดือนตุลาคม จะเป็นการส่งมอบ Honda Jazz รุ่น S 2 คันสุดท้ายที่ขวัญทำการสั่งจองเข้ามานะคะ ที่ขวัญรับจองเข้ามานะสีเทานะคะ คันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างก็จะมีในเรื่องของสเกิร์ตรอบคันนะคะ ด้านข้างโมดูโลด้านหน้า ด้านหลังเป็นแบบโมไอค่ะ ลายล้อแม็กตรงนี้ลูกค้าสั่งตกแต่งเพิ่มนะคะ ตรงนี้มีส่วนต่างเล็กน้อยนะคะ ในการทำแคมเปญของตัวล้อนะคะ ล้อก็จะเป็นลายนี้เลยเป็นของแท้ของ Honda เลยนะคะ ด้านหน้ามีการติดตั้งในเรื่องของไฟตัดหมอกค่ะ ตอนนี้ขวัญสตาร์ทรถไว้นะคะ แล้วก็เปิดไฟหน้าด้วยค่ะ มีสเกิร์ตรอบคัน มีไฟตัดหมอกค่ะ แล้วก็เปิดไฟหน้าไว้ด้วยนะคะ ล้อแม็กจะเป็นขอบ 15 นะคะ จะเปลี่ยนเฉพาะล้อนะ ไม่ได้เปลี่ยน จะเปลี่ยนเฉพาะล้อแม็กนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนขอบยาง มีคิ้วกันสาดค่ะ น้ำมันในวันรับรถขวัญก็เติมให้เต็มถังนะคะ ตอนนี้แดดตอนเช้านะมันจะแสงเข้านิดนึง เดี๋ยวขวัญขออนุญาตอยู่ฝั่งด้านนี้ สปอยเลอร์ด้านหลังคันนี้จะเป็นแบบโมดูโลนะคะ มีเสาอากาศแบบครีบฉลามเพิ่มเติมเข้ามาด้วยค่ะ ส่วนด้านล่างที่เราเห็นอยู่ข้างหลังตรงนี้เป็นจุด 2 จุดนะคะ ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์หลัง ซึ่งติดตั้งทำเป็นสีเดียวกันกับตัวรถยนต์ค่ะ ตรงนี้คือติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ น้ำมันอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะคะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งด้านนี้ค่ะ วันรับรถขวัญเติมให้เป็น E85 เต็มถังเรียบร้อยนะคะ สามารถเติมอะไรได้บ้าง เบนซิน 9195 แก๊สโซฮอล์ 9195 E10 E20 แล้วก็ E85 เติมได้เลย วันรับรถคันนี้ขวัญเติมเป็น E85 ให้นะ ถ้าหากลูกค้าอยากจะเปลี่ยน เติมน้ำมันของเบนซินตัวอื่นได้ไหมนะคะ สามารถเปลี่ยนได้เลยให้น้ำมันในถังเหลือน้อยที่สุด แล้วก็สามารถเติมตัวใหม่เข้าไปได้เลยค่ะ สีเทา Modern Steel นะคะ เครื่องยนต์ของแจ๊สจะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ 117 แรงม้า เครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์วค่ะ คันนี้เป็นรุ่น S CVT ค่ะ ขออนุญาตแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้มีการตกแต่งอะไรจากภายนอกนะคะ ที่ขวัญพาเดินดูก็คือจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนล้อ เดิมๆเขาจะเป็นล้อกระทะฝาครอบนะคะ ตรงนี้คือเป็นล้อแม็กติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ ด้านข้างก็จะมีคิ้วกันสาดเป็นของแท้ของ Honda เช่นเดียวกัน แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างเป็นแบบโมดูโลนะคะ ด้านหลังเป็นแบบโมไอ สปอยเลอร์ด้านหลังก็จะเป็นแบบโมดูโลค่ะ มีเสาอากาศแบบครีบฉลาม และก็มีเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดทำเป็นสีเดียวกันกับตัวรถยนต์ค่ะ ตรงนี้คือการติดตั้งจากภายนอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในว่ามีการติดตั้งอะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้างค่ะ สำหรับภายในคันนี้จะมีการเปลี่ยนเบาะหนังนะคะ เบาะหนังก็จะเป็นในส่วนของรายการของแถมที่ขวัญจัดแคมเปญอยู่แล้ว เบาะหนังจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตะเข็บที่ใช้ในการเย็บตรงนี้นะคะ ได้จะเป็นสีแดง ส่วนเดิมๆจากตัวรถจะเป็นผ้านะคะ ตรงนี้เราจะเอาออกนะ แล้วก็ใส่หนังลงไปแทนค่ะ มีม่านบังแดดหุ้มเบลต์ถังขยะนะคะ แล้วก็สายลากรถสายพ่วงแบตจะอยู่ใน ถุงสีแดงตรงนี้ แล้วก็จะมีหมอนรองคอ มีถาดรองท้ายให้นะคะ ตรงนี้ ถาดห้องสัมภาระท้ายตรงนี้ค่ะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของตัวยางอะไหล่รถยนต์ ยางอะไหล่รถยนต์อยู่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นแม่แรงค่ะ ยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างลงไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ จะอยู่ด้านล่างลงไปอีกหนึ่งชั้นนะคะ เปิดห้องสัมภาระท้ายขึ้นมาแบบนี้ไฟที่ติดสว่างจะเป็นไฟ ส่องสว่างด้านท้ายตรงนี้จะติดสว่างทันทีเลยค่ะ ถ้าหากเราเปิดเข้ามา เดี๋ยวไปดูภายในกันอีกว่ามีการเพิ่มเติมอะไรเข้าไปบ้างนะคะ คิ้วบันไดจะเป็นแบบสแตนเลสนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของผ้ายางปูพื้นค่ะ ขวัญเตรียมใส่รถให้เรียบร้อยค่ะ ไฟส่องสว่างเท้านะคะ แล้วก็มีแป้นเท้าสปอร์ต ถ้าหากเราเปิดประตูไฟส่องสว่างเท้าก็จะติดสว่างทันทีแบบนี้นะคะ ไฟส่องสว่างเท้าสำหรับ Honda Jazz จะเป็นสีฟ้านะคะ ด้านบนตรงนี้ก็จะมีกล้องหน้ากล้องหน้าติดตั้งเป็นแบบโมดูโลของแท้เลยค่ะ ไฟกระพริบสีแดงๆอยู่ตอนนี้คืออะไรนะคะ คือเขากำลังบันทึกวิดีโออยู่นะคะ ถ้าหากว่า เราสตาร์ทรถยนต์ กล้องหน้าจะทำงานทันทีเลยนะคะ เวลาใช้งานให้ลูกค้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Honda DVR มาก่อนนะคะ เป็น DVR Link นะคะ เป็นแอปพลิเคชันไอคอนสีฟ้าๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขวัญจะส่งคลิปในการใช้งานให้ดูนะคะว่าเราสามารถนำข้อมูลออกมาจากตัวกล้องทำอย่างไรนะคะ มีคลิปวิดีโอให้ลูกค้าชมค่ะ ขวัญขออนุญาตพูดเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าแดดค่อนข้างจะแรงค่ะ แล้วก็แสงมัน สะท้อนกลับนะคะ คิ้วบันไดนะคะ คิ้วบันไดสแตนเลสนะคะ ติดตั้งเรียบร้อยด้านหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นแป้นเท้าสปอร์ตค่ะ เปิดฝาถังน้ำมันจะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นเปิดห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งแรกนะคะ อยู่ที่ 10,000 กิโลเมตร หรือว่า 6 เดือน อะไรถึงก่อนให้เอารถเข้าเช็คที่ศูนย์นะคะ 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตรนะคะ สามารถเอาเข้าได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศอยู่ใกล้ที่ไหนเอาเข้าที่นั่นได้เลยค่ะ ส่วนการเติมลมยางให้เราดูตรงไหนนะคะ ตำแหน่งด้านข้างฝั่งผู้โดยสารฝั่งคนขับนะคะ ตรงนี้เลย จะมีบอกด้านหน้าเติม 32 ค่ะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเติม 30 ส่วนยางอะไหล่สามารถเติม 60 ได้เลยค่ะHonda ทุกคันนะคะ จะมีบอกให้แบบนี้ค่ะ อยู่ฝั่งคนขับนะ อยู่ฝั่งคนขับค่ะ แดดแรงมาก แสงเข้านะคะ ไฟที่อยู่ตรงมาตรวัดตรงนี้ที่เป็นการแจ้งเตือนจะเป็นในเรื่องของไฟหน้าไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ถ้าเราดันไปแบบนี้จะเป็นไฟสูงติดขึ้นเป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะ น้ำมันขวัญเติมให้เรียบร้อยนะคะ เต็มถังตรงกลางจะเป็นรอบความเร็วค่ะ ฝั่งด้านซ้ายสุดจะเป็นรอบเครื่องยนต์ ตอนนี้ 7:58 นาทีนะคะ รถอยู่ในตำแหน่งเกียร์ P ค่ะ แล้วก็รถวิ่งไปแล้ว 11 กิโลเมตรจะล้างค่าไม่ได้นะคะ ตั้งแต่เราผลิตเลยนะคะ ขวัญตั้งเวลาให้เรียบร้อยนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเครื่องเสียงแบบวิทยุนะคะ สามารถ เล่นบลูทูธได้ USB ได้ค่ะ การเปิดแอร์ก็หมุนปุ่มนี้ได้เลยค่ะ เป็นแรงลมนะคะ แล้วก็เลือกอุณหภูมิตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่วนการเลือกโหมดว่าจะให้ลมออกช่องไหนก็เราใช้วิธีการหมุนแบบนี้นะคะ หมุนได้เลย สัญลักษณ์ก็คือลมออกหน้าค่ะ ลมออกหน้าออกเท้านะคะ ออกเท้าอย่างเดียวออกเท้าพร้อมไล่ฝ้าด้านหน้า ส่วนด้านล่างสุดตรงนี้จะเป็นไล่ฝ้าด้านหน้าค่ะ แรงลมเพิ่มได้ถึง 4 ระดับ ลมหมุนเวียนในรถค่ะ แล้วก็เปิดช่องอากาศเข้ามานะคะ ตรงนี้ไล่ฝ้าด้านหลังค่ะ แล้วก็ AC ตรงนี้ให้เปิดเป็นไฟสีเขียวติดสว่างขึ้นนะคะ ถ้าไม่เปิดแอร์จะไม่เย็นจะมีเฉพาะแรงลมนะคะออกมา ส่วนด้านล่างก็จะเป็นช่องจ่ายไฟสำรอง ตำแหน่งเกียร์มีตำแหน่งอะไรบ้างนะคะ P จอดสนิท R ถอยหลัง N เกียร์ว่าง D เดินหน้า S Sport เอาไว้เร่งแซง หรือขึ้นลงทางลาดชันค่ะ ส่วนตัว L ก็จะเป็นเกียร์ low นะคะ ทางชันมากๆเลย ขวัญพูดเร็วมากไหมคะ <laughs> วันนี้พูดเร็วมากๆนะคะ แล้วก็ด้านหน้าตรงเก๊ะตรงนี้นะคะ ขวัญเตรียมอะไรให้ลูกค้าบ้างก็จะมีกุญแจอีกหนึ่งดอกจะอยู่ตรงนี้นะคะ อีกหนึ่งดอกจะอยู่กับเจ้าหน้าที่ส่งมอบ สมุดรับประกันจะอยู่ในแฟ้มสีดำตรงนี้เลยค่ะ เวลาที่เราเอานำรถเข้าศูนย์นะ ให้เราถือแฟ้มนี้เข้าไปได้เลยค่ะ เขาก็จะเอาสมุดรับประกันเราตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ลงประวัติข้อมูลการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ประกันชั้นหนึ่งแจ้งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็คู่มือป้ายแดงรถยนต์ก็จะอยู่ในแฟ้มสีดำนะคะ เวลาที่ ส่งคืนขวัญนะ ก็จะมีเล่มป้ายแดงเล่มนี้ แล้วก็ป้ายแดง2แผ่นนะ ขวัญจะคืนค่ามัดจำป้ายแดงให้ 3,500 บาทค่ะ ตรงนี้จะเอาไว้ให้ในเก๊ะสีดำไม่ต้องเอาออกนะคะ เอาติดรถไว้ตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้ใช้งานตลอดอยู่แล้วนะคะ ในส่วนนี้ ตรงกลางตรงนี้นะคะ ไฟ เอาไว้ ผลักมา off ก็คือปิดนะคะ ไป on ก็คือเปิด แต่ถ้าเราเอาไว้ตรงกลางมันจะเป็นแบบหน่วงนะ ถ้าหากเราเปิดประตูนะคะ ไฟก็จะติด ถ้าเราปิดเขาก็จะค่อยๆดับลงค่ะ ถ้าเราตั้งแบบหน่วงนะคะ เดี๋ยวขวัญจะทดสอบในเรื่องของเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดที่เราติดตั้งก่อนนะคะ ก็คือ ว่าทำงานนะคะ เซ็นเซอร์ติดตั้ง2จุด เดี๋ยวขวัญให้ดูกล้อง2ภาพด้านหลังตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเข้าใกล้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะมีเสียงเตือนนะ ตรงนี้คือการทำงานของเซ็นเซอร์นะคะ ถ้าหากด้านหลัง มีสิ่งกีดขวางในระยะที่ไม่ปลอดภัยเซ็นเซอร์เขาจะทำงาน ถ้าเรายิ่งเข้าใกล้เสียงจะดังถี่ขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้คือการทำงานของเซ็นเซอร์ค่ะ เราก็ไม่ควรที่จะถอยเข้าไปใกล้นะคะ โอเค ก็จะบอกว่าปิดตำนานไหมสำหรับแจ๊สนะคะ ขวัญก็ยังมีส่งมอบอีกวันที่ 31 คือจะมี 2 คันนะคะ มีของลูกค้าท่านนี้แล้วก็มีอีกคันนึง เป็น Honda Jazz สีเทาเหมือนกันรุ่น S นะคะ แต่ว่าอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของตัว เบาะหนังข้างในลูกค้าอีกท่านหนึ่งจะเป็นเบาะหนังสีดำได้สีดำนะคะ นอกนั้นก็เหมือนกันน่าจะเป็น2คันสุดท้ายแล้วที่ขวัญจะทำการส่งมอบนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีรถแล้วแล้วขวัญปิดรับจองแล้วสำหรับแจ๊สแต่ว่าถ้าหากมีหลุดมาจากโรงงานขวัญจะลง อัปเดตที่หน้าเพจให้นะคะ ว่ามันมีรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้หลุดมาลูกค้าอยากได้แจ๊สเดี๋ยวติดตามที่หน้าเพจไว้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ขวัญปิดจองเลย ต้องเอารถที่ขวัญเห็นก่อนขวัญถึงจะรับจองเข้ามานะคะ ที่มีเลยตอนนี้จะเป็นสีส้มรุ่นท็อปนะคะ ถ้าหากสนใจก็สามารถทักสอบถามขวัญได้ ส่วนสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ ขวัญต้องขอขอบพระคุณพี่จิรนันท์มากเลยนะคะ ที่ไว้วางใจซื้อรถกับขวัญนะคะ รอรถประมาณ 2-3 เดือนเลยรถมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวรอรับรถที่บ้าน สวยๆได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ